สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ที่สี่อ่าเดือนสิงหานะครับ วันนี้เป็นวันพระนะครับ วันอมาวสีนะฮะ วันที่วันของเงินพระจันทร์นะครับ หรือวัน Copy Day นะครับ เรียกว่าเป็น วันที่ทำอะไรได้หลากหลายเพียงแต่ว่าหลากหลายนี่คือ ทำอารมณ์ดีๆนะครับ วันนี้เลี่ยงการทะเลาะ เลี่ยงการ เลี่ยงอารมณ์เสียนะครับต้องบอกครับว่า วันนี้ไม่มีเรื่องงามยามดีแบบหลักๆใหญ่ๆนะครับ บางท่านอาจจะ อยากทำอะไรเป็นพิเศษนะครับก็ให้เตรียมความพร้อมนะครับเพราะว่า ต้องบอกว่าวันนี้ เป็นวันที่ มีอะไรก็ตามที่เกิดขึ้น มันจะก๊อปปี้ ไปหนึ่งเดือนนะครับ เขาว่าอะไรเกิดขึ้นยกตัวอย่าง วันนี้ทะเลาะกับแฟนครับ <coughs> บางทีนะแบบ ไม่เคยทะเลาะกันมานาน อยู่ๆวันนี้ทะเลาะนะครับ มันก็จะมีเหตุทะเลาะ เป็นระยะกับแฟน กับผู้อื่นนะครับ ไปอีกหนึ่งเดือนนะครับ มันก็ทำให้อารมณ์แบบนี้ สมมติวันนี้อารมณ์ดีอ่า สบายใจนะครับมีเรื่องอะไรที่เออคือเคลียร์สบายสบายใจ มันก็จะมีเหตุให้ อารมณ์ดีไปอีกหนึ่งเดือนนะครับ แต่ไม่ใช่แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ มันไม่ใช่ทุกวันนะครับ แต่ว่าภาพรวมทั้งหมดนะครับ มันก็มีเรื่องบันเทิง มีเรื่องสบายใจ มีเรื่องทำให้เราเออสุขใจเป็นพิเศษนะครับ ฉะนั้น ก็บอกว่าเนี้ย ระวังอารมณ์ระวังวาจา เลี่ยงการทะเลาะ เลี่ยงเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับวันนี้ใครฟังคลิปนี้ช่วงกลางคืนบางที นอนดึก อารมณ์เสียหงุดหงิดร่างกายเพิ่งกินข้าวเสร็จ ตอนตีหนึ่งตีสองนอนเลยอะไรนะครับคือมันจะป่วยนะครับ หรือไม่สบายได้ง่าย ฉะนั้นให้ระวังอารมณ์ร่างกายเป็นพิเศษนะครับ ง่ายๆก็คือวันนี้ก็พยายามนะฮะ หนึ่งทำอารมณ์เย็นๆสองไม่ทะเลาะกับใคร สามมีโอกาสไปไหว้พระทำบุญสร้างกุศลก็ดีนะครับ ทำอะไรที่เป็นมงคล หรือวันนี้เลี่ยงการ เรียกว่า ด่าทอใครนะครับเรียกว่าเลี่ยงการใช้คำพูด ติดลบหรือด้านลบนะครับ เลี่ยงการแซะอ่าทะเลาะประชดนะครับเนี่ยไม่งั้นแล้วอารมณ์มันจะเป็นแบบนี้ ไปเป็นระยะตลอดเดือนนะครับโอเคเนาะ วันนี้มีเคล็ดลับบางคนเขาทำบุญสร้างกุศลบางคนเขา ขอเงินแฟนนะครับ ช่วงนี้ แฟนซื้อของให้หน่อย หรืออาแฟนเอาตังค์มาให้เรานะครับมันก็จะมีเหตุให้เดี๋ยวมีเงินเข้านะครับแล้วไม่จำเป็นว่าต้องแฟนต้อง ให้เงินเราอย่างเดียวเป็นหนึ่งเดือนนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีเหตุให้ได้เงินพิเศษพิเศษ บางอย่างเข้ามาเป็นวันนี้ เป็นวันทำอารมณ์ดีๆร่างกายแข็งแรง กิจกรรมที่เป็นประโยชน์หรือเป็นมงคลนะครับ แล้วจิตใจให้สบายใจนะครับ หรือดูแลคนใกล้ชิดใกล้ตัวให้มีความสุขนะครับก็ดีนะครับ บุปการีเราแฟนเราลูกเรานะครับ สัตว์เลี้ยงเรานะฮะทำอะไรให้เรามีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะ วันนี้เราก็เลี่ยงการทำอะไรเสี่ยงๆนะครับ เดี๋ยวมีเรื่องเจ็บตัวไม่ดีนะครับ ต่อมาเรื่องของ เลขสีมงคลครับปีนี้ครับเลขแรกครับที่ ใช้ได้ดีพิเศษครับคือ เลขเจ็ด ต่อมาคือเลขแปด ต่อมาคือเลขสาม เลขสุดท้ายคือเลขสี่ เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าเรื่องเลี่ยงนะครับ คือเลขหกนะครับ สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือ สีเขียวสีต่อมาครับคือ สีม่วง สีต่อมาครับคือสีเหลือง สีสุดท้ายครับสีส้มครับ ส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆหรือมักไม่ค่อยใช้ คือสีฟ้านะครับ ซ้ายขวาพยากรณ์นะครับ วันนี้เลือกขวาครับฝั่งขวา ด้านขวาล็อกขวา เลี้ยวขวานะครับ อะไรก็ขวาไว้นะครับจะดีเป็นพิเศษนะครับจริงๆวันนี้ ก็เป็นวันที่เหมาะ กับการตัดสินใจเหมือนกันนะครับ ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธ โคจรสัมพันธ์ กับดวงเมืองเกี่ยวกับเรื่องของ การตัดสินใจ เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะครับจริงๆวันนี้วันดีเกี่ยวกับครอบครัวครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับในช่วงนี้เรียกว่าถ้ามีโอกาสไหว้พระที่บ้าน ขอพรพระที่บ้านนะครับ จะเป็นห้องพระกันนะ หรือเป็นบุปการีกันนะครับ วันนี้ขอพรคนที่ เรารักเคารพศรัทธา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ เป็นก็เรียกว่าเราศรัทธาเป็นพิเศษนะครับ วันนี้ไหว้ขอพรสิ่งต่างๆ จะดีเป็นพิเศษนะครับ ก็โอเคนะประมาณนี้ครับ ทีนี้ครับมันมีเรื่องหนึ่งที่จะเล่าให้ฟังนะครับ คนจะนึกถึงบางเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ ศาสนานะฮะ ก็เรียกว่าอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยนะครับ มันมีครั้งบรรพกาลนะฮะสมัย พุทธองค์นะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ท่านกลางคืนน่าจะ เรียกว่า ตรวจโดยญาณนะครับ ส่ง เรียกว่าจิตไปตรวจสอบผู้ที่มี กำลังของจิต ที่พอจะ ทำอะไรที่เป็นพิเศษเช่น จะ บรรลุธรรมนะครับ ฉะนั้นช่วงกลางคืนนะฮะ พระองค์ก็จะ นั่งสมาธิแล้วก็ ตรวจแล้วพระองค์บังเอิญว่านะครับ ไปเจอนะฮะ ใครคนหนึ่งนะครับ ในรัศมีที่ พรุ่งนี้จะเดินทางไปตรงนี้พอดีนะครับ ก็ทำไงรู้ไหมฮะ กลายเป็นว่าตอน รุ่งเช้ายามรุ่งเช้านะครับ เดินทางไปนะครับหมู่บ้าน ที่ กำลังจะหาใครสักคนนะครับ แล้วคนผู้นั้นเขาเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับคนเลี้ยงวัวเป็นคนที่ มีวัวอยู่ใน แต่บ้านไม่ได้แบบ รวยนะครับมีวัวอยู่ ไม่กี่ตัว ปรากฏว่านะครับ พอไปถึงนะฮะ ชาวบ้านก็ดีใจดีใจมากๆครับที่แม่ พระพุทธเจ้ามาเนาะก็เลยแบบโอ้โหจัดสำรับจัดที่พักพิงนะครับ รวมถึงสถานที่แสดงธรรมนะครับ ไปถึงพระองค์ก็ ฉันนะครับทุกอย่างเรียบร้อย ชาวบ้าน ก็รอฟังธรรมนะครับ โอ้ คนรอเยอะมากทั้งหมู่บ้านเลยนะฮะ ปรากฏว่า พระองค์ก็นั่งเฉยๆนะครับ มองไปมองมายังไม่มีคนเลี้ยงวัว เข้ามาใน ศาลานะครับก็จะแสดงธรรมนะฮะ ก็ยังไม่มาสักทีนะครับ เวลาผ่านไปเป็นชั่วโมงนะฮะ พระองค์ก็ไม่พูดอะไรครับ เงียบกริบเลยครับ แล้วก็เหมือนจะรออะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ชาวบ้านก็อีหลักอีเหลือนะฮะเอ๊ะทำไมไม่ขยับขยายสักทีทำอะไรไม่ไม่พูดก็เลยแบบร้อนใจนะครับ เวลาผ่านไปนะครับเกือบสองชั่วโมงนะฮะ ไม่พูดไม่จานะฮะ อยู่ๆนะฮะ ปรากฏว่าคนเลี้ยงวัวนะครับ ซึ่งแท้จริงนะฮะจะต้องมาตั้งแต่สองชั่วโมงที่แล้ว ปรากฏเจ้าว่าเจ้าวัวนะครับมีตัวหนึ่ง ที่ หลุดไปในป่านะฮะกว่าจะตามกลับมาได้นะครับ ก็ จับกลับมานะครับเข้าคอกเสร็จก็เลยเดินทางมาฟังธรรมนะครับ ปรากฏว่าพระเจ้าเห็นนะฮะว่า คนเลี้ยงวัวเดินทางเข้ามาแล้วนะครับ ก็เลยบอกว่า หาข้าวหาปลานะฮะ ให้คนเลี้ยงวัวทานก่อนนะครับ คนเขาก็งงนะฮะ มีอยู่คนเดียวเลยนะเออเหมือนจะรอรอคนเดียวจริงด้วยนะฮะ พอคนเลี้ยงวัวทานอาหารเสร็จปุ๊บ อิ่มเสร็จปุ๊บก็แสดงธรรม วันนั้นแสดงธรรมเสร็จ คนเลี้ยงวัวบรรลุธรรมนะครับ อยู่คนเดียวเลยนะฮะบรรลุธรรมปิ้งเลยนะครับ นี่แหละ มันมีนัยยะของเรื่องนี้คืออะไรไหมฮะ นัยยะคือ สำคัญเลยนะครับ เขาบอกว่าเวลาที่ คนเรานะครับ ท้องหิวนะฮะหรือว่ายังลำบากนะครับ จะให้บรรลุธรรมยากนะครับ จะให้มานั่งสมาธิจะทำให้กำหนดจิตจะบรรลุธรรมหรือว่าจะแสดงธรรมนะครับ บางทีท้องหิวนะฮะเหนื่อยมา ก็เลยง่ายๆคือให้ทานอาหารให้พร้อมก่อนทำอะไรอิ่มหนำสำราญสมองโปร่งโปร่งโล่งนะครับไม่หิวละ ฟังธรรมแล้วมันเก็ตมันก็เลยเข้าใจก็เลยกลายเป็นบรรลุธรรมนะฮะ ก็เลยมองว่า พอยุคปัจจุบันนะฮะ ก็เรียกว่า ถ้า ปัจจัยสี่พร้อมนะครับ อาหารข้าวปลาอาหารหรือว่ายายูยาที่อยู่อาศัยพร้อมนะครับ จะทำให้คนเวลาจะแสดงธรรมหรือว่าจะสอนธรรมกับใครเออก็ จะสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นบางคนก็บอกโอ้ยังลำบาก ถ้าลำบากก็ต้องมาสมานั่งสมาธินะมันก็มีนะ ถ้ามีความเครียดกังวลนะฮะหรือว่าปากท้องหิวพรุ่งนี้ยังไม่รู้ทานอะไรเลย เรียกมาแสดงธรรมเรียกมานั่งให้สมาธิหรือว่าให้สวดมนต์อย่างเดียวนะครับ บางที เราอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจในการที่จะ ให้ใครหรือว่าเราก็จะตะขิดตะขวงทำไม ไม่ทำตามอย่างที่เราต้องการนะฮะบางทีปัจจัยสี่นะฮะ ก็ต้องพร้อมก่อนนะฮะฉะนั้นก็เลย มาวกมาดูนะครับบางทีเราจะสอนใครหรือว่าแนะนำใครนะครับ หรืออยากจะให้ใครทำอะไรให้ตามที่เราต้องการบางทีถ้าเขายังไม่พร้อมอะไรบางอย่างนะครับก็อย่าไปคะยั้นคะยอเขา บางทีเขาต้องพร้อมบางสิ่งบางอย่างก่อน แล้วเขาถึงจะเชื่อเราเขาถึงจะทำตามเราเขาถึงจะ เข้าใจในสิ่งที่เราสื่อสารนะฮะ ฉะนั้นบางทีก็แนะนำนะครับเอาไปลองไปใช้ให้เกิดประโยชน์ลองไปประยุกต์นะฮะให้เกิดประโยชน์ครับ ว่าบางอย่างทำไมเหมือนกับลูกหลานนะฮะทำไมสั่งสอนแล้วไม่จำบางทีลูกหลานยังไม่พร้อมนะฮะเมื่อไหร่ที่ใจเขาพร้อมกายเขาพร้อม เดี๋ยวสอนนิดสอนหน่อยเขาก็จำนะครับ โอเคนะฮะ ลองไปประยุกต์บางเรื่อง กับชีวิตเราดูนะครับ ขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเป็น member กันนะครับ มีโอกาส ก็จะทำคลิปดีๆ มาให้ฟังเสมอครับโชคดีครับดูดวงสิบสองราศีฮะ
ชาวราศีเมษครับราศีพฤษภแล้วก็ราศีเมถุนนะฮะเริ่มที่ราศีเมษครับวันนี้เมษฮะเตือนนิดนึงว่าวันนี้เป็นวันอมวสีนะฮะวันของเงินพระจันทร์ ทำอะไรวันนี้ใจเย็นๆนะฮะอย่าทะเลาะนะเดี๋ยวมีปัญหาไปอีกหนึ่งเดือนนะครับโอเคฮะมาครับเรื่องแรกครับมุมดาว ภารกิจนะครับ วันนี้จะยุ่งยุ่งเฉยยุ่งยุ่งพอสมควรต้องบอกว่ายุ่งยุ่งพอสมควรครับ คุณอาจจะมีนัดหมาย หรือมีโปรแกรมทำอะไรนะครับต่อเนื่อง ตลอดวันนะครับ บางทีไม่คิดว่าจะต้องออกไปข้างนอก อยู่ๆก็มีเหตุให้ต้องออกหรือว่าบางทีคิดว่าจะอยู่บ้านชิวๆนะครับ ก็จริงๆไม่ชิวอยู่ๆก็ต้องทำอะไรเต็ม ทั้งวันนะฮะแสดงว่าวันนี้มันมีภารกิจ แทรกๆด่วนๆอาจเพิ่มเข้ามานะครับ ผลงานถือว่าน่าพอใจ ใครที่มีปัญหาเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจอึดอัดใจหรือว่าคือเครียดนะฮะเดี๋ยวมีตัวช่วยมีทางออกนะครับ ให้สบายใจจุดหนึ่งได้ว่าโอเคปัญหามาปัญญามีแก้ได้หมดแต่ว่าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ วันนี้ อาจจะมีเหตุให้ เรา เจอคนปั่นนะฮะให้เราอารมณ์ขึ้น ให้เราอารมณ์เสียอ่าเรารู้ดวงล่วงหน้าแล้วนะฮะ ใจเย็นหนักแน่นแล้วก็อย่าไปต่อล้อต่อเถียงนะครับแล้วก็พยายามอย่าต่อความยาวสอความยืดนะฮะ วันนี้หลายคนจะอารมณ์เสีย บางคนอารมณ์ดิ่งนะฮะคือไม่ขึ้นปื๊ดก็ลงวาบเลยนะครับนี่คือสิ่งที่เตือนต้องระวังนะฮะ การงานภารกิจต่างๆมีภารกิจงานเพิ่มหรือว่างานเร่งงานด่วนใครที่ทำงานเผื่ออาจจะเจอ คำสั่ง เพิ่มเข้ามาจากปกตินะฮะแต่ว่าเราทำได้ดีนะฮะไม่ต้องกลัวเรื่องงานน่า ไม่น่าห่วงนะครับ แล้วก็วันนี้กิจกรรมเกี่ยวกับครอบครัวค่อนข้างเยอะเพราะมีดาวทั้งสามดวงโคจรตำแหน่งครอบครัว ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธนะฮะสามดวงอยู่ตำแหน่งของครอบครัวมันก็มีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวหรือว่าได้ไปไหนกับคนที่กับคนที่เรา อยากไปนะครับหรือคนที่เราผูกพันนะครับ ต่อมาเรื่องเงินทองนะฮะ ดาวการเงินคือดาวพระศุกร์ดาวศุกร์ย้ายแล้วนะครับ ไปเล็งดาวเสาร์นะครับ ศุกร์ย้ายอยู่ในเรือนปุตตะโคจรเล็งดาวเสาร์ในในตำแหน่งราภะฉะนั้นในช่วงนี้ครับมันมีเรื่องการได้ซื้อของถูกใจนะฮะเออวันนี้ ได้ซื้อของถูกใจได้ซื้อของที่อยากได้มานานหรือซื้อของให้คนที่รักอะไรก็ตามนะครับ มันยังหมายถึงเรื่องของ ระวังนิดนึง คือจะมีการซื้อระวังในของที่มีตำหนินะครับ ซื้อแล้วแหมได้ของที่ เหมือนกับไม่มีประกันนะฮะแล้วกลายเป็นว่าต้องเอาไปซ่อมหรือว่าต้องตรวจเช็คแบบละเอียดแล้วกันนะครับในการจับจ่ายใช้สอยนะฮะคือเงินหมุนเต็มที่แล้วเนี่ยนะ แล้วก็ได้ซื้อได้กินของอร่อยนะครับ แต่ว่าดูดีๆดูร้านดีๆแล้วก็ดูสินค้าดีๆนะฮะละเอียดรอบคอบนะครับ ใครค้าขายนี่ขายดีครับ มีโอกาสทำกำไรพิเศษแต่ว่า เงินมันเข้าปุ๊บออกปั๊บนะก็เตือนนิดนึงนะฮะต่อมาเรื่องความรักนะฮะ คนที่โสดที่ดวงเด่นครับแบบโสดเราคุยกับใครคนจะรู้สึกดีแล้วพึงพอใจชอบเรานะครับมันก็มีโอกาสสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องคนที่เราชอบมีโอกาสที่จะ คุยแล้วโอเคพึงพอใจนะฮะแต่ต้องบอกว่าถ้าใครที่โสด มันจะมีคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาแทรกแฝงเข้ามาด้วยนะครับสมมติคุณเดิน คุยกับใครอยู่สามคนนะครับอาจจะมีสักคนสองคนนะที่มีคู่แฟนแล้วต้องระวังนะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับโอเคโอเคช่วงนี้นะเป็นช่วงที่ดวงดีนะครับ พอจะพึ่งพาอาศัยแฟนได้พอจะคุยเรื่องสำคัญสำคัญได้ แต่ต้องบอกว่าดาวคู่ครองของรักของเราก็คือดาวศุกร์ โคจรเล็งดาวเสาร์ ระวังเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในครอบครัวจะทำให้ทะเลาะเบาะแว้ง หรือระวังเรื่องของ สภาพคล่องในการเงินนะฮะหรือการที่จะซื้อไม่ซื้อไปไม่ไปคือมันจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ต้องตัดสินใจร่วมกันแต่ว่าแนวทางการตัดสินใจคนละเรื่องกันนะครับ เราอยากไปที่นี่แฟนอยากไปที่นั่น แล้วก็ มีปัญหากันดังนั้นเนี่ยเรารู้ดวงล่วงหน้าว่าถ้าต้องมีการตัดสินใจสักอย่าง ระวังมันทะเลาะกันนะครับก็ safe safe นิดนึงแล้วกันเนาะ หาวิธีหาจุดลงตัวพร้อมกันแล้วกันฮะเตรียมความพร้อมเลยนะฮะ แฟนบอกจะไปกินอะไรดี แฟนไปอ่า เราอาจจะบอกเอออย่าไปกินนะฮะก๋วยเตี๋ยวนะฮะแฟนบอกไม่เอาดีกว่านะฮะอยากกินข้าวนะครับ ก็ทะเลาะกันนะฮะตกลงใช้ใครเลือกเนี่ยคืออันนี้ผมยกตัวอย่างก็เฉยนะว่าเรื่องเล็กๆมันเป็นเรื่องใหญ่ได้เรื่องอะไรได้บ้างนะครับโอเคนะเรารู้ดวงก็อย่าทะเลาะกันนะฮะวันนี้วันอมาวสีทะเลาะกันเดี๋ยวมันทะเลาะกันอีกเป็นเดือนเลยนะฮะโอเคต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับช่วงนี้ร้อนในปวดหัวเจ็บคอนะครับท่านอยู่ในวัยสวครับคล้ายๆกันนะฮะวิงเวียนศีรษะครับเจ็บคอระวังเป็นหวัดนะฮะหรือภูมิแพ้นะครับต่อมาชาวราศี พฤษภครับ วันนี้ มุมดาวเด่นนะเรื่องการติดต่อเจรจาต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนอ่าดวงเรื่องปากวาจาเด่นแล้วนะครับ ที่สองครับดาวในช่วงนี้ดาวพระจันทร์เป็น spark เกี่ยวข้องกับการเดินทางเกี่ยวข้องกับการเข้าสังคม เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพบปะผู้คนบางทีอาจจะพบเรียกว่าเดินทางทิพย์นะฮะ คือไม่อยากไปไหนแหละแต่มีเหตุให้เมาท์มอยนะครับ คุยทั้งวันนะฮะหรือได้ทำอะไรที่เราอยากทำในทั้งวัน นี่ผมมองนะเผลออยู่บ้านเนี่ย กะว่าจะ เก็บบ้านเคลียร์บ้านหรือจะนอนดูหนังชิวๆนะครับ เดี๋ยวมีอะไรให้ทำทั้งวันนะฮะ หยิบนู่นจับนี่นะอะไรก็โอ้โหหมดวันแล้วนะครับมันก็จะมีแบบนี้ฮะฉะนั้นใช้เวลาให้เกิดประโยชน์นะครับ ในช่วงนี้โอเคต่อมาครับ ในช่วงนี้ระวังอย่างคือป่วยไข้ไม่สบายนะฮะ ดูแลร่างกายดีๆมันมีเหตุให้แบบ ป่วยได้นะไม่สบายได้นะหรือว่า มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับร่างกายเป็นพิเศษครับจุดนี้ก็ save save ร่างกายนิดนึงนะครับ ประการต่อมาฮะพื้นดวงเรื่องของ ข้อดีนะฮะ เรื่องการเงินครับ หมุนเงินได้ได้ซื้อของถูกใจชำระเงินหรือว่าถ้ามีหนี้สินหรือจำเป็นจะต้องใช้จ่ายอะไรก็ตามนะครับมันก็มี สภาพคล่องหรืออย่างน้อย มีเงินหมุนได้ทันเวลานะครับ บางคนบอกโอ้เพิ่งต้นเดือนเองบางคนต้นเดือน สัปดาห์แรกก็เริ่มช็อตก็มีนะแล้วแต่คนนะฮะแต่อย่างน้อยรู้ว่าเออถ้าเราจำเป็นต้องใช้เงินก็จะมีนะครับหรือว่าจำเป็นต้องซื้อของแล้วก็ตามก็ได้ของที่ที่ดีนะครับราคาที่เราพึงพอใจนะครับ โอเคครับต่อมาเรื่องของดาวความรัก โอ้ว่าไปของคนที่โสดครับช่วงนี้ต้องระมัดระวังครับ แต่ต้องแต่ต้องบอกนะครับว่าในวันนี้ครับอย่าคิดมากนะครับเพราะว่ามันจะมีเหตุปัจจัยจะเป็นเรื่องคนใกล้ตัวหรือสถานการณ์ต่างๆ ทำให้เราคิดมากหรือจิตตกหรืออารมณ์ไม่ค่อยดีนะฮะนี่ก็ต้องเตือนเรื่องของอารมณ์เราเล็กน้อยนะครับผมดูเรื่องการงานข้อสำคัญข้อหนึ่งคือถ้าใครทำงานฮะ วันนี้ถือว่า มันจะเจองานปุบปับฉับพลันแทรกเข้ามาพิเศษนะครับอันนี้ก็ให้เตรียมความพร้อมพยายามรีบเคลียร์ปัญหาหรืองานเก่าๆให้จบโดยไวนะครับโอเค มาดูนะครับนิดนึงตรงที่เรื่องความรักนะฮะ คนที่โสด ช่วงนี้ข้อดีคือ คุยกับใครนะครับมันก็มีโอกาสสูงกันนะเออที่จะสนิทกันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็คนที่มีคู่แฟนอย่างที่บอกว่าโอเคดวงแฟนเสริมดวงเรานะฮะก็ยังพอพึ่งพาอาศัยได้ไหว้วานช่วยเหลือเกื้อกูลบางอย่างได้และระวังของหายนะครับจากนี้ไปนะฮะ ไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียวนะครับเพราะว่า ช่วงสัปดาห์ที่ถึงนี้ด้วยนะฮะ ของใช้ของมีค่าของส่วนตัว สูญหายเสียหายบางอย่างก็ แตกหักร้าวพังช็อตอะไรเงี้ยฮะคืออุปกรณ์เข้าของเครื่องใช้เพราะฉะนั้นเอามาทำอะไรต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เดินออกทางเดินทางไปนอกบ้านระวังลืมของอะไรเงี้ยนะฮะโอเคครับต่อมาแต่ความรักเด่นนะไม่ได้มีปัญหาอะไรที่น่ากังวลนะครับ อันนี้น่าต้องระวังสุขภาพร่างกายดีกว่าปวดหัวร้อนในเจ็บคอ ท่านในวัยสวครับ โรคประจำตัวช่วงนี้มันปะทุขึ้นมาได้ฉะนั้น safe safe เรื่องร่างกายเป็นพิเศษนะครับต่อมา ราศีเมถุนครับกิจกรรมต่างๆของราศีเมถุนวันนี้เป็นวันที่ดีถ้าใครที่ทำอะไรเป็นพิเศษนะครับ มันเด่นเรื่องเงินเลยแหละนะฮะ พอจะคาดหวังเรื่องเงินได้ พอจะหมุนเงินหรือว่าหาโอกาสจังหวะ เรื่องของการได้ซื้อของถูกใจ หาโอกาสจังหวะในการแก้ปัญหาเรื่องเงินทองต่างๆนานาได้ มีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงดี สมมุติว่าเรามี ความคิดนะ อยากทำอะไรเป็นพิเศษ ทำเลยนะครับอยากไปไหนพิเศษไปนะครับ อยากซื้ออะไรพิเศษซื้อเลยนะฮะ คือมันเป็นวันที่เหมาะกับการตัดสินใจในการซื้อหาไปกินหรือเจอใครนะครับ ดวงมันทำงานเชิงรุกได้ ดวงมันสามารถทำเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จนะฮะวันนี้วันดีมีดาวสามดวงโคจรอยู่ตำแหน่งเงินทอง มันก็เป็นเรื่องของการ ได้เงินด้วยอ่าหรือว่าแก้ปัญหาการเงินได้ด้วยนะครับก็คือจุดเด่นนี้แหละ ต่อมาครับ มันมีดาวที่เรียกว่าการเดินทางระยะสั้นนะฮะอาจจะมีการเดินทางระยะสั้น ไปในที่ที่เราอยากไปหรือได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานใดๆก็ตามนะฮะมันยังหมายถึงเรื่องของการ ได้เดินทางแบบที่ไม่คาดคิดนะฮะ อยู่ๆไม่คิดว่าจะไปอาจต้องเดินทางเฉยครับหรือออกไปข้างนอกบ้านเฉยครับฉะนั้นอะไรก็ตามให้รู้ว่าวันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะฮะว่ามันจะมีเหตุให้เกิดเรื่องปุบปับฉับพลันนะครับ ตัดสินใจปุบปับฉับพลัน เดินทางหรือว่าไม่ไปกันนะฮะหรือว่าเบรกนะฮะปุบปับฉับพลันนะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องบอกไว้ว่าเออวันนี้ถ้าบางอย่างไม่ไม่แน่ไม่นอนก็ไม่ซีเรียสนะครับแต่โดยรวมผลลัพธ์เรื่องเงินดีเรื่องงานสำเร็จแล้วก็เรื่องของการ เจรจาเด่นนะฮะ ช่วงนี้ดาวพุธนำหน้าจุดเกิด มันเสริมทำให้การพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรอง การพูดวานให้ใครช่วยเหลือ วานให้ใครมาซื้อของให้หรือใครให้ใครมารับอะไรก็ตามนะครับวันนี้ดวงเด่นเรื่องของวาจาแล้วกันนะฮะ ถ้าจะเป็นทำอะไรก็ตาม ตัวเราเองพูดเองดีกว่าใช้ไว้วานใครนะครับโอเคนะ ต่อมาเรื่องของแต่เงินทองนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆมันเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะครับหมุนเงินได้ไม่ต้องกลัวครับค่าใช้จ่ายจุกจิกหมุนเงินได้ทันแล้วก็มีโอกาสได้รับพิเศษเข้ามานะครับมีเกณฑ์ได้ ข่าวดีในเรื่องของการได้ซื้อของถูกใจอันนี้ผมเน้นโฟกัสเรื่องเงินแล้วกันนะครับความรักบ้างดีกว่า ช่วงนี้ดาวความรักถือว่าเป็นช่วงที่ ดวงดีนะครับมีโอกาสได้ถ้าโสดอยู่มีโอกาสได้คุยกับคนที่เราคุยอยู่ด้วยแล้วมันจะใกล้ชิดกว่าเดิมก็ได้นะครับ ส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักช่วงนี้อย่างที่บอกว่าโอเคใช้ไว้วานให้ทำอะไรบางอย่างได้ วานให้ทำนู่นทำนี่หรือว่าให้ช่วยต่างๆนานาสำเร็จนะครับสุขภาพร่างกายร้อนในปวดหัวเป็นไข้นะครับ ช่วงนี้อากาศจะทำให้ป่วยท่านอยู่ในวัยสวครับ โรคประจำตัวนะฮะแล้วก็จุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะฉะนั้น save save ร่างกายเป็นพิเศษนะฮะ ต่อมา ราศีเมษครับ เสน่ห์เมษเสื้อผ้าวันนี้เน้นสีสันสดใสร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจต่างๆวันนี้มีความคืบหน้า ในภารกิจเป็นอย่างดีนะครับใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจ มีตัวช่วยเข้ามาทันเวลามีการ ปะทะคารมปะทะอารมณ์กับใครบางคนต้องระวังนะครับช่วงนี้อารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลงไว ตัวเรานะฮะต้องนิ่งๆนิดนึง เจอใครที่มาพูดให้กระทบอารมณ์ก็อย่าไปซีเรียสคิดมากนะครับ โอเคดูต่อช่วงนี้ครับมุมดาวถ้าใครที่จำเป็นต้องพูดคุยเจรจาอย่างที่บอกว่าอย่าทำอะไรพิเศษทำวันนี้ได้นะฮะ มีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัว แต่ช่วงนี้ดาวความรักก็ต้อง ระวังอย่าคาดหวังอะไรเยอะ ดาวการเงินระวังการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องที่ เรา ยังไม่ค่อยอยากจับจ่ายใช้สอยนะฮะก็ระมัดระวังนิดนึงแล้วกันเนาะ โอเคนะครับ มาดูต่อ ชาวราศีพฤษภครับ เสน่ห์พฤษภเสื้อผ้า วันนี้ถูโทนสองสีครับโหงวเฮ้งเด่นใบหน้า วันนี้ใบหน้าสว่างสะอาดสบายตาครับ ร่างกายกลิ่นหอม กิจกรรมวันนี้มีการเดินทางระยะสั้นหรือว่ามีการเปลี่ยนแผนงานเล็กน้อย มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของ มันจะมีเรื่องยุ่งๆทั้งวันนะฮะฉะนั้นทำอะไรก็ตามอะไรที่มันยังไม่ใช่โปรแกรมงานที่ด่วนเอาไว้ก่อน อะไรที่ บางทีนะด่วนๆเอามาทำก่อนก็ดีนะฮะ หรือถ้านัดหมายวันนี้ต้องเผื่อเวลานะครับ มันจะมีปัญหาเรื่องของเวลา ต้องแข่งกับเวลาหรือทำไม่ทันหรือทำถ้าจะไปไม่ทันช่วงนี้ต้องทำอะไรเผื่อเวลานิดนึงนะครับนะครับ แล้วก็ มุมดาวช่วงนี้ดาวประจำตัวของเราคือดาวศุกร์โคจรเล็งดาวเสาร์นะครับ มันก็จะมี ภาระบางอย่างเพิ่มเติมเข้ามาบางทีจะเจอถูกใช้งานบางอย่างที่ไม่อยากทำไม่อยากไป หรือก็ไม่อยากแต่ต้องทำนะฮะมันจะมีภารกิจที่อึดอัดใจบางอย่างเกิดขึ้นนะฮะ อะไรที่ปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธนะฮะแล้วก็พยายามเลี่ยงการทะเลาะกับใครนะครับมันเหนื่อยนะครับโอเคเนาะโดยรวมก็ถือว่ายังเป็นวันที่ดีนะครับ ต่อมาราศีเมถุน เสน่ห์เสื้อผ้าวันนี้ทูโทนสองสีโงเ่เฮงเด่นใบหน้าวันนี้ใบหน้าสว่างสะอาดสบายตาครับร่างกายกลิ่นหอม กิจกรรมภารกิจวันนี้ชาวเมถุนเด่นเรื่องเงิน ดีเรื่องการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน เด่นเรื่องการซื้อของได้ของที่ดีราคาที่เราพึงพอใจหรือได้ของคุณภาพที่ดี ดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางระยะสั้น มีการเดินทางฉับพลันนะ วันนี้เตรียมแผนสำรองอย่างคือ ถ้ามันไม่เป็นไปตามที่ ตารางวางแผนไว้ ว่าตารางของเส้นเวลาของเราวันนี้นะฮะเช้าสายบ่ายเย็น วางแผนนั้นเอาไว้ ถูกเปลี่ยนแปลงเวลา หรือถูกเปลี่ยนแปลงสถานที่อะไรก็ตามนะครับอย่าไปซีเรียสเกินมากนะฮะแก้ปัญหา เฉพาะหน้าเป็นเรื่องๆไปนะครับ สุดท้ายช่วงนี้ มุมดาวมันดี ในเรื่องของ ได้ทำได้กินได้ไปในที่ที่เราอยากไปนะโดยรวมถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดี วันนี้มีของอร่อยให้ทาน ระวังน้ำหนักตัวเพิ่มนะครับ และสุดท้าย ดวงวาจาเด่น มีอะไรอยากคุยอยาก ไหว้วานใครคุยได้ หรือว่าเจรจาได้นะครับมีเกณฑ์สำเร็จครับ โอเคฮะจบครับขอให้โชคดีครับในช่วงวันนี้ ถ้าได้ฟังกลางคืนขอให้นอนหลับอย่างมีความสุขนะครับ มีเรื่องดีๆสิ่งดีๆ แล้วก็หลับฝันดี ส่วนท่านที่ฟังวันรุ่งขึ้นขอให้เป็นวันสดชื่นแจ่มใสนะฮะเดินทางปลอดภัย มีอะไรที่มัน มีความสุขให้กับชีวิตเรานะครับเป็นกำลังใจครับลุยสู้ต่อสวัสดีครับ